ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับพี่โก๋ท่อตันนะครับ เออวันนี้จะมาสรุปให้นะครับเราเริ่มต้นเดือนใหม่กันแล้วเรามาสรุปของเก่าก่อนนะครับ อ่าคู่ที่หนึ่งครับลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลพี่โกให้ให้ลิเวอร์พูลไปนะครับเมื่อคืนลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง ครับผ่านนะครับ คู่นี้ ไปซามโดเรียกับลาซิโอพี่โกให้ลาซิโอนะครับ ก็ผลออกมา หนึ่งหนึ่ง นะครับก็เสมอไปครับคู่นี้ ไปคู่ที่สามครับลิวกับนีสนะครับลิวแพ้นีสไป หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ก็พี่โกให้ลิวก็คู่นี้แพ้ไปครับ ไปบอล วี ไอ พี นะครับที่พี่โกให้ไป พี เอส วี ไฮโดรเฟนครับเจอกับวอลเลดุม พี เอส วี ชนะไป เจ็ดหนึ่ง นะครับ โอ้โหคู่นี้ชนะไปอย่างขาดลอยครับก็วินไปนะครับคู่นี้ อ่าครับแล้วเดี๋ยวมาดูของวันนี้กันนะครับวันที่หนึ่งเราเริ่มต้นกันใหม่ครับเดือน เดือนเก้านะครับ <coughs> วันที่หนึ่งครับคู่ที่หนึ่งครับอัตาลันตาเจอกับโตริโน อ่าคู่นี้ แอตาลันตาอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับโตริโนอยู่อันดับที่แปด อ่าวันนี้พี่โกให้โตริโนครับ อ่า ครับคู่ที่สองครับโบโตซานิเจอกับอาเจด อ่าคู่ที่สองแต่เวลาสี่ทุ่มนะครับพี่โกให้อาเจดนะครับคู่ที่สอง อ่าคู่ที่สามครับเทลสตาร์กับเดอะกราฟ คู่นี้พี่โกให้เดอะ ให้เป็น เทลสตาร์นะครับอ่า เราไปอยู่ที่เทลสตาร์ อ่าแล้วก็มาเจอบอลคู่ วี ไอ พี ของวันที่หนึ่งเดือนเก้าครับเราเริ่มต้นใหม่เลสเตอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อ่าวันนี้พี่โกขอยืนอยู่ที่แมนยูครับไปเยือนเลสเตอร์ โอเค แล้วเรามาดูผลสรุปกันนะครับพรุ่งนี้ อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ